สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข และสุดยอดของศาสตร์ลายเซ็นหรือ signature ของคุณนั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในครั้งนี้นะครับผมจะมาพยากรณ์ในเรื่องของดวงดาวที่มันมีการขยับถอยหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นจะต้องบอกว่าตอนนี้YouTube Account ซินแสหมิงนะครับที่ท่านกำลังได้รับชมรับฟังกันอยู่ตรงนี้มียอดสมาชิกกว่า 20,000 กว่าท่านแล้วในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ส่วนเว็บไซต์ชื่อเดียวกันก็คือซินแสหมิง .com เนี่ยนะครับก็มีเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาแวะเยี่ยมเยียนกันกว่า 500,000 400,000 กว่าก็เกือบ 500,000 ท่านแล้วในช่วงระยะเวลาสั้นๆเช่นกัน กระผมซินแสหมิงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านสำหรับมิตรไมตรีที่มีต่อกัน นะครับบางท่านหลายท่านก็เป็นแขกที่สำนักมังกรทอง 8 ของผมบางท่านก็เป็นเพื่อนๆทางแฟนเพจแฟน YouTube ก็คือสุดที่รวมๆแล้วก็คือเป็นคนที่ มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันทุกคนนะครับ ในช่วงนี้นะครับดาวพฤหัสนะครับได้เดินถอยหลังจากราศีตุลนะครับมาสู่ราศีกันและดาวเสาร์กำลังจะเดินหน้าจากราศีพิจิกไปสู่ราศีธนูนั่นก็หมายความว่าจะส่งผลกระทบต่อทุกๆราศีทั้งด้านดีและไม่ดีบางราศีก็อาจจะดีมากๆนะครับมีส่วนไม่ดีน้อยนิดเดียวบางราศีก็ ไม่ดีเลยหาส่วนที่ดีได้น้อยนิดเดียว ส่วนบางราศีก็ดีร้ายพอๆกันนะครับ ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกกับการเดินหน้าถอยหลังของดวงดาวตรงนี้นะครับว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับท่านกำลังจะมีเรื่องที่จะต้องแข่งขันในเรื่องของการงาน เช่นมีแคนดิเดต2คน3คน ท่านอยากจะรู้ว่า ท่านจะถึงฝั่งฝันหรือไม่ในเรื่องของการงานผมตอบได้เลยว่า ไอ้ช่วงที่ดาวมันขยับเดินหน้าถอยหลังตรงนี้การแข่งขันที่จะมีเกิดขึ้นในงานจะทำให้ท่านไปสู่เส้นชัยในที่สุด มันเป็นเรื่องของความตื่นเต้นในเรื่องของการสร้างผลงานนะครับแต่อย่างไรก็ดีดวงงานของท่านกำลังจะก้าวหน้ากำลังจะดีขึ้น และท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆหรืองานที่ท่านจะต้องเข้าไป research ใหม่ๆได้ซ้ำไป ซึ่งงานก็จะส่งผลดีอย่างมากทีเดียวยังรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางที่จะมีเข้ามาแน่ๆสำหรับชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกที่อยู่ในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง ชิปปิ้ง อยู่ในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาลตุลาการทนายความผู้พิพากษา หรือท่านที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นอาชีพอิสระพวกนักเขียนหรือพวกโปรดิวเซอร์ ท่านที่อยู่ในอาชีพเหล่านี้ในช่วงที่ดาวมันเดินขยับเดินหน้าถอยหลังตรงนี้ท่านจะได้รับผลดีจากการเดินของดาวตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ผมพยากรณ์ไปแล้วท่านจะได้รับสิ่งที่ดีเหล่านี้และก็จะทำให้ท่านมีความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ นะครับท่านจะต้องมีความขยันเพิ่มขึ้นความกระตือรือร้นของท่านนี่นะครับทำให้ท่านได้ไปเจอกับสิ่งที่ผมได้พยากรณ์ไปได้ง่ายยิ่งขึ้น และมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จสำหรับตัวท่านในระยะยาวๆ ในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเชื่อว่าการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกยังดำเนินไปได้อย่างดี ท่านที่ผ่อนบ้านหรือผ่อนคอนโดหรือผ่อนรถอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วมีความกังวลว่าไอ้ห่าตัวกูจะผ่อนไหวหรือเปล่าวะเนี่ยหรือภาระตรงนี้มันค่อนข้างจะเยอะเนี่ยก็บอกให้ท่านสบายใจได้เลยว่าท่านไม่ต้องกังวลครับสิ่งเหล่านี้จะผ่านได้อย่างหมูหมูเลยขอให้ท่านได้สบายใจตรงนี้ไว้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นผมจะต้องบอกตรงนี้ให้ท่านฟังว่า ท่านที่มีปากเสียงกับคู่ครองมาก่อนหน้านี้หรือความรักมันอึมครึมอึนๆมึนๆ เป็นไปได้ว่าความรักที่ไม่ลงตัวตรงนี้นะครับจะนำไปสู่จุดแตกหัก นั่นก็หมายความว่าความรักมีเกณฑ์ที่จะแตกหักนะครับคือกูไม่อยากจะคบกันแล้วต่างคนต่างอยู่มึงไปคนละทางกันเลยเพราะว่า ความรักมันเดินมาถึงจุดที่ท่านมีความรู้สึกว่าท่านอยากจะต้องตัดสินใจอะไรกับมันสักทีหนึ่ง แล้วก็ให้ระวังปากเสียงที่จะนำไปสู่การแตกหักด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนท่านที่กำลังจีบกันอยู่นะครับไม่ว่าจะจีบมาก่อนหน้านี้หรือว่าจีบกันมาได้สักพักหนึ่งจนมาถึงตรงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะรู้สึกเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลยฮะกับความรักที่ต้องวิ่งตามหาเหมือนวิ่งตามเงาตัวเองแล้วครับมันวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ได้เจอกันสักที ท่านจะเหนื่อยกับความรักนะครับเป็นความรักที่ท่านมีความรู้สึกเหนื่อยล้าทำให้ท่านหมดพลังงาน นะครับหรืออีกฝ่ายหนึ่งเขายังไม่ได้คิดอะไรกับท่านมากมายนะครับส่วนท่านเองก็เหมือนกับโง่เป็นควายเลยนะฮะไปคิดเอาว่าเขารู้สึกดีกับเรา เราก็เลยพยายามที่จะเอามาให้ได้ปะโถเอ้ยในทางกลับกันเนี่ยทำให้ท่านเองเหนื่อยเปล่าและเขาเองก็ไม่ได้เห็นไอ้ความดีตรงนี้ของท่านทำให้ท่านมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือความรักที่ท่านให้ใครไปคนหนึ่งเขาไม่ค่อยเห็นค่า ก็อย่าไปให้แม่งครับต่างคนต่างอยู่นะครับเพราะว่า ในการโคจรของดาวความรักตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้ามันยังไม่ได้ส่งผลดีนัก ผมว่าท่านเอาความคิดไป concentrate กับเรื่องอื่นๆจะดีกว่า หรือใครที่ความรักมันตัดหางปล่อยวัด กันไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็จะหวังว่ามันจะกลับมาหรืออะไรก็ตามนะครับ รอฟ้ารอฝนนะครับ ยากมันไม่มีทางกลับมา แล้วก็กลับมาทำให้ท่านจุกจิกด้วย นั่นก็หมายความว่าต่างคนต่างอยู่ไปแล้วดีที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ